สวัสดีนานะนะครับผมวันนี้ก็มาตีจิบชะโดนะแต่ว่า เผอิญได้เจอกับคอกปลาช่อนนะครับที่เห็นเหยื่อผมวิ่งผ่านนะนั่นคือคอกปลาช่อนนะ ก็มีคนพยายามมาตีกันหลายคนนะครับมาตีผิวน้ำแต่มันก็ไม่เอานะ แต่ได้ได้ข่าวมาได้ยินมาแว่วๆว่า จะเอาเหยื่อใต้น้ำมาตีนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเข็ดเบ็ดซะก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ใครได้คอกนี้ไปนะ ก็ใช้เป็นเหยื่อปลั๊กนะครับผม ใช้เป็นเหยื่อปลั๊กตามลึก ตีดูนะครับ ทำไมได้ตื่นเร็ว เดี๋ยวก็รับไปตรงเมียละ
เอาแล้วล่วงแล้ว
<laughs> ทีเดียวโดน ทีเดียวโดนนะครับ ปลาช่อน
เดี๋ยวตรงนี้เลยนะ
ป้อมยังเหรอ ทีเดียวกัดเลย ปลาแม่ขอกนะปล่อยวะ
อย่าปล่อยมันเลย
ปลาช่อนนี่ เจปลาโดดิ ปลาช่อน ถ้าปลาโดพอแล้วอันนี้ปลาช่อน
เอาเลย เอาบาดร้อนไหม บาดร้อน นู่น นู่น มึงเอาไหม
เอาเลย
เออ เดี๋ยวมึง
ลืมเอากิ้มบอดปลามา ก้าวลึกกันแล้ว
เอามาปล่อยข้างบนนี่
อืม ยามไปยังวะ ยามไปแล้ว ถ้ายามไปแล้วผมจะปล่อยนะ มันไปอยู่กับลูกมันนะครับ ผมเองก็คนมีลูกนะ ผมเองก็คนมีลูกนะ ลูกสองคนนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ ทำบาปแบบนี้นะครับ นั่นน่ะคอกมันมาแล้วเห็นไหม ลูกมัน เองก็คนมีลูกเนาะ ไปไปกลับไปหาลูก ไปลูก โอ้ยโดนตรงนี้หัวแตกเลยแล้วเนี่ย ไม่น่าเล่นมึงเลยโทษโทษโทษ ไปกลับไปหาลูก